ตอนกลางคืนที่บ้านร้างหลังนั้น บรรยากาศช่างเงียบเชียบจนน่ากลัว ผมกับเพื่อนสนิทชื่อเอก ได้ยินเรื่องเล่าลือเกี่ยวกับบ้านหลังนี้มานานว่ามีผีสิงอยู่ แต่ด้วยความเป็นคนไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ เราเลยตัดสินใจลองเข้าไปพิสูจน์กันคืนนั้น แสงจันทร์สาดส่องผ่านช่องหน้าต่างที่แตกหักเข้ามา เป็นเงารางๆทั่วห้อง ฝุ่นจับหนาเทิบตามพื้นและเฟอร์นิเจอร์เก่าๆ เราค่อยๆเดินสำรวจไปเรื่อยๆ จู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนใครกำลังลากโซ่หนักๆอยู่บนชั้นสอง เสียงนั้นดังมาจากห้องที่ปิดสนิท เราหันมองหน้ากันด้วยความสงสัย เอกหยิบไฟฉายขึ้นมาส่อง แล้วค่อยๆเดินขึ้นบันไดไป ผมตามไปติดๆ พอเปิดประตูเข้าไปในห้องเท่านั้นแหละ ความเย็นเยียบประหลาดก็โถมเข้าใส่จนขนลุกซู่ กลิ่นอับชื้นผสมกับกลิ่นสาบคลื่นไส้ลอยคละคลุ้งไปทั่ว แต่ในห้องกลับไม่มีอะไรเลย นอกจากเก้าอี้เก่าๆตัวหนึ่งวางอยู่กลางห้อง เรามองไปรอบๆอีกครั้ง พยายามหาที่มาของเสียง จนกระทั่งผมเหลือบไปเห็นเงาตะคุ่มๆที่มุมห้อง มันขยับได้ เอกตะโกนให้ผมถอยหลัง เราทั้งคู่รีบวิ่งหนีออกมาจากบ้านหลังนั้นด้วยความเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ วันนั้นผมรู้เลยว่ามีบางสิ่งที่เราอธิบายไม่ได้จริงๆ